สวัสดีค่ะ เสียงหวานไหมคะ <laughs> โอ๊ตนะคะ พูดคุยถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในความตั้งใจไว้นะ แล้วก็คิดว่าจะคุยถึงสิ่งที่ไปดูไปฟังมา แล้วเหมือนกับที่ตัวเองเคยคิดลบ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวกนะ วันนี้นะคะ มีเหตุการณ์เพิ่งเกิดเลยนะคะ อยากคุยเอาความรู้สึกตัวเองออกมาด้วยนะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีทำให้ตัวเองรู้สึกจิตใจไม่โอเคนะคะ อธิบายยากนะ เวลาคนเราเนี่ยรู้สึกไม่ดีเท่าไหนแบบไหนยังไงอะแต่ละคนจะรู้ด้วยตัวเองนะคะ โอ๊ตก็รู้สึกอยู่นะตอนนี้นะ อยากจะเอาออกมาให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วย และเป็นข้อมูลอาจจะเป็นประโยชน์กับใครที่ฟังด้วย ถึงได้เอามาพูดใน YouTube ตอนนี้นะคะ มีเพื่อนคนไทยรู้จักกันที่อเมริกาเนี่ยแหละ เขาแจ้งข่าวว่าเพื่อนคนไทยอีกคนนึงที่โอ๊ตรู้จักกับเขามา ถ้ารวมวันนี้ด้วยเนี่ย เท่าๆกับระยะเวลาที่โอ๊ตอยู่ที่อเมริกาเนี่ยแหละนะสิบกว่าปี มีเหตุการณ์ที่ทำให้โอ๊ตเนี่ยตัดสินใจเลิกติดต่อกับเขาเลยนะคะ หลายปีมาแล้วนะคะ โดยที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด โอ๊ตในมุมของตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่โอ๊ตทำคือคำพูด คำพูดที่ไม่ได้พูดต่อหน้า เป็นการคอมเมนต์ แล้วทำให้กระทบกระเทือน กระทบกระเทือน ความรู้สึกเขาโดยที่โอ๊ตอะไม่รู้ โอ๊ตไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นนะคะ โอ๊ตรู้สึกว่าความคิดในฐานะเพื่อนระหว่างโอ๊ตที่มีให้เขากับเขาที่มีให้โอ๊ตเราคิดไม่เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่โอ๊ตทำให้เขาที่โอ๊ตคิดเสมอว่าเขาเป็นเพื่อน เขารู้สึกไม่ดี โอ๊ตเสียใจที่ทำให้คนที่คิดว่าเป็นเพื่อนสนิทรู้สึกไม่ดี คำพูดหลายๆอย่างนะ ทำให้มีความรู้สึกเสียใจมาก และรู้ว่าความคิดในการเป็นเพื่อนระหว่างโอ๊ตกับเขาไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน อันนี้คือในมุมของโอ๊ตนะ มุมของเขาไม่รู้ โอ๊ตก็ตัดสินใจเอาตัวเองออกมา ไม่ติดต่ออีกเลย ไม่ว่าช่องทางใดทั้งสิ้น เคยมี subscribe ช่อง YouTube กันไว้ ก็เลิก sub เคยมี ไลน์ ก็ไม่ติดต่อ พอไม่ติดต่อนานๆ ชื่อเขาก็หายไป Facebook โอ๊ตก็ไม่ได้ลบใครที่มีอยู่แล้วนะ ไม่ได้ลบไม่ได้ปิดอะไรนะ เขาปิด Facebook เขาโอ๊ตดู Facebook ไม่ได้ โอ๊ตก็ไม่สนใจเหมือนกันแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ น่าจะสักเดือนที่แล้วมั้ง เขาส่งภาพมาให้ใน Facebook ว่าของสิ่งนี้จะเอาไหม ถ้าไม่เอาจะบริจาค ถ้าเอาจะส่งคืน โอ๊ตไม่เห็นภาพว่าเขาส่งอะไรมา โอ๊ตก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่ตอบด้วย ปรากฏว่าเขาส่งของชิ้นนั้นกลับมาเป็นของที่โอ๊ตให้เขานะคะ ก็ไม่เป็นไร โอ๊ตก็เก็บเอาไว้ แล้ววันนี้มีน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันไม่เคยเจอกันนะคะ ก็รู้จักกันในกลุ่มเดียวกันณตอนนั้นนะคะ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยกัน บอกว่าเพิ่งรู้ว่า พี่คนนี้คือเพื่อนคนนี้ป่วยเป็นมะเร็งที่ใดที่หนึ่ง โอ๊ตก็บอกว่าพี่ไม่สนใจอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งแล้ว แล้วโอ๊ตก็เข้าไปดูใน Facebook ที่เขาส่งข้อความมาให้เพื่อจะดูว่าเอ๊ะมีเหตุการณ์อะไรเขาก็ยังปิดโอ๊ตดู Facebook เขาไม่ได้โอ๊ตก็เลยมาบอกน้องเขาว่าพี่อ่ะเข้า Facebook เขาไม่ได้เพราะเขาปิดน้องตอบมาว่าหนูก็เพิ่งรู้หนูไม่ได้รู้เพราะน้องเขาก็ทำงานเขาก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับใครนะกับโอ๊ตเองก็ไม่ได้คุยอะไรปกติเราก็จะดูกันอยู่ห่างๆดูกันอยู่เงียบๆมีอะไรที่ตลกขำๆก็จะแชร์กันเท่านี้เลยไม่ได้คุยอะไรเยอะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะต่างคนต่างอยู่ก็บอกไปว่าพี่อ่ะไม่รู้อะไรเลยแล้วพี่ก็เข้าไปดู Facebook เขาไม่ได้ด้วยน้องบอกว่าหนูก็ไม่รู้หรอกมีเพื่อนอีกคนมาบอกแล้วก็เห็นใน YouTube โอ๊ตก็จำช่อง YouTube เขาไม่ได้แล้วด้วยโอ๊ตก็ไปหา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 แล้วเขาก็มีคอมเมนต์เก่าๆไว้บ้างก็หาดูจนเจอนะคะเขาก็มีเล่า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 ว่าเออเขาเป็นโรคนี้โรคนั้นโอ๊ตฟังแค่นิดเดียวนะคะก็อ่ะโอเคเขาเล่าเกี่ยวกับการไปหาหมอที่อเมริกา แล้วเขาก็พูดมาตอนแรกก็ตกใจที่เป็นโรคนี้แล้วเขาก็คุยกับครอบครัวเขานะว่าเออจะทำยังไงเขาก็บอกว่าถ้าเป็นอะไรก็ต้องเป็นน่ะก็อยู่ให้มีความสุขไปก็เท่านี้เขาคิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกน้องที่บอกมาว่าเออไปฟังมาแล้วนะนิดนึงคลิปนึงคลิปครึ่งเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะอยู่ให้มีความสุขก็ต่างคนต่างอยู่แล้วกันอันนี้คือในความเป็นโอ๊ตนะที่โอ๊ตพูดเนี่ยเพราะว่ารู้สึกหนักหัวขึ้นมาทันทีเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากรู้กับคนที่เราไม่อยากเกี่ยวข้องไงแล้วเราก็รับรู้ขึ้นมาจะให้โอ๊ตทำยังไงในเมื่อใจโอ๊ตอะโอ๊ตไม่อยากยุ่งกับคนคนนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะมีความรู้สึกนึกเอาเองว่าก็อโหสิซึ่งกันและกันเขาจะอโหสิโอ๊ตหรือเปล่าไม่รู้ก็อโหสิกันไปนะคะถ้าเขาต้องเป็นอะไรไปก่อนวัยอันควรเพราะเขาก็ไม่ได้แก่มากแต่ถ้าเขาดูแลรักษาสุขภาพดีก็อวยพรให้เขามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเพราะก็เห็นหลายคนที่เขาเป็นมะเร็งแล้วเขาก็มีชีวิตยืนยาวนะคะอย่างนักแสดงบางคนที่โอ๊ตดูอ่ะเขาเป็นเนื้องอกในสมองแล้วเขาก็ผ่าตัดแล้วเขาก็รอดมาได้หลังจากที่ผ่านเส้นชีวิตเฉียดเป็นเฉียดตายมาแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่คิดได้อะเขาก็จะทำตัวเองให้อยู่ดีมีความสุขนะคะโอ๊ตก็ฟังช่องที่เป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพเยอะแยะนะคะอย่างเขาเล่าก็ดีแต่ว่าจะไม่กลับไปฟังเขาแล้วนะเพราะว่าโอ๊ตไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้วมันมีจุดบอดจุดดำๆติดอยู่ในใจเรานะก็ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะใครที่มีสถานการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยเนาะแล้วก็อยากจะเล่าให้เป็นวิทยาทานกับผู้คนก็ดีนะคะก็ทำให้เป็นประโยชน์ไปนะคะมีกำลังใจให้กำลังใจตัวเองด้วยก็อยู่ให้มีความสุขจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของลมหายใจเราอะนะ <laughs> พูดไปพูดมาเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องเศร้าและเรื่องเครียดนะคะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อเป็นการเอาความรู้สึกจุกๆของตัวโอ๊ตเองออกมาด้วยนะคะ คือโอ๊ตไม่อยากที่จะคิดว่าเราจะต้องไปคุยกับเขาหรอ หรือเขาจะต้องมาคุยกับเราหรอ คือในเมื่อเราตัดสินใจไม่ได้ยุ่งกันแล้วอะก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ เขาอยู่ให้มีความสุขจนถึงลมหายใจสุดท้ายของเขา โอ๊ตก็อยู่ของโอ๊ตแบบมีความสุขของโอ๊ตจะเป็นยังไงก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ละคนก็มีชีวิตของแต่ละคนไปนะ เพื่อนที่เอาเรื่องมาบอกก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ตอนที่โอ๊ตตอบไปว่าเออโอ๊ตไม่สนใจอย่างเงี้ย น้องเขาก็ขอโทษโอ๊ตบอกว่าไม่ต้องขอโทษพี่หรอก น้องไม่ได้ทำอะไรผิด น้องก็มาบอกแจ้งข่าว โอ๊ตก็รับรู้ โอ๊ตก็ไปหาดูไปฟังแล้วอ่ะโอเค จบแค่นั้นแล้วก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวอีกเลยนะคะพอเมื่อไม่อยากยุ่งแล้วแล้วมีเรื่องเข้ามา โอ๊ตจะรู้สึกมันเหมือนมีก้อนหินหนักๆอยู่ในหัวขึ้นมาทันทีเลยอะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกคนได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะปล่อยวางได้มากได้น้อยสำหรับโอ๊ตแล้วเนี่ยอาจจะบอกว่ายังปล่อยไม่ได้ก็ได้ หรือปล่อยได้แล้วแล้วก็ยังมาคิดตอนนี้เพราะมีเรื่องราวเข้ามาให้รับรู้ก็เป็นไปได้นะ ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะคิดยังไงนะคะ Hello, I would like to talk about a recently story I just heard from a friend told me that a friend, another friend, I cut her off my life a while ago because uh, we had a little disagree. I try to think about the word. She thinks something and I think different thing in our relationship as friendship. The friendship for me is one thing. The friendship for her is one thing. We didn't do anything wrong to each other, just only one thing that I upset her by my word. I didn't mean that. As I said, she think differently, and then I just move back and never contact, never interested to know about her life at all until today. The person who told me said that she got a cancer, the friend that I already cut off my life. And honestly, if you think I am not a good person, it's okay. I accept that. I'm not interested to know. I don't want to know. I don't want to involve or know anything about her at all. But since I know this, and then I just check on her YouTube because the person who told me said she didn't know either, she didn't contact anything about this person for a while because she's busy with her life, with her job. She knows from another friend that watched the six women on YouTube, and then I didn't have any contact. I didn't keep any contact since we separated. And then I searched again for some time and found her YouTube. She make a video telling her story since she found out that she had cancer. I listened a little bit, and one sentence that she said At first, she didn't know what to do, and she talked to her family, and they said, you just do whatever make you happy until the last day of your life. So this is good enough for her that she know what to do to make life happy. This is good. I said this here because first I would like to express my feeling. I feel bad. I don't want to involve with this person. And then when I know, I feel bad because we were good friends, but I don't want to, to contact or involve with her again. I just knowing, okay, she is sick and she know that what she gonna do to make herself happy until the day she, she maybe die. This happened to many people. When you think about something happening with your friendship or somebody, and both of you, nobody wrong, but yourself don't want to go back and when know something about that person again, that bother is bother me. It make me feel not good. I don't know what the word. I try to think about the cloud, the cloud like gray cloud in my head. And then I think this situation happened to everyone, every human being. It depends how everybody, how individual manage your mind or yourself. Somebody may think back, she may die someday. So I would like to just get over it and would like to talk nice to her again, would like to get our friendship back again. Maybe that is your way, but not my way. I just, okay, I know. And I listen. She already decided what to do. She know what to do about her life. So I still here. I have my life. I don't want to get involved with her anymore. It's done. And then I told a friend who told me about this, I already decided to be done with this person, no relationship at all. What about you when you have situation like this or similar? What do you do? Thank you for listening. Have a great day. Bye. สวัสดีค่ะ